รีวิวสวนสัตว์โคราชจะเป็นยังไงไปดูกัน กราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับช่อง NATTAPONG Channel อีกเช่นเคยวันนี้จะมาแบ่งพิกัดนะครับท่องเที่ยวที่จังหวัดโคราชอีกที่หนึ่งก็คือสวนสัตว์โคราชนั่นเองครับสวนสัตว์โคราชตั้งอยู่ที่ตำบลชัยมงคลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาถึงแล้วสวนสัตว์โคราชก่อนที่เราจะเที่ยวชมต้องเสียค่าบริการก่อนผู้ใหญ่หนึ่งร้อยสามสิบเด็กยี่สิบบาทตาบอดชมฟรีแฮ่
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่สาม อ้าวหนูดีอยู่ไหนคะ
มือนี่โอ้ยไม่ใช่ตกเราวันนี้ก็จะพาหลานสาวสุดสวยก็คือน้องหนูเดียวมาหนูดีมาเที่ยวทั่วทุยหนูดีมาเที่ยวด้วยนะจ๊ะจักเป็นยังมือนี่บอกแต่ไทยตกเราไปกันต่อครับด้านในก็จะมีสถานที่นะครับเป็นลานจอดรถไม่ว่าจักรยานยนต์หรือรถยนต์นะครับก็สามารถเข้ามาจอดได้ครับไม่ได้ในเครื่องบินกับเรือดำน้ำในก็จะมีรถรางให้คอยบริการนะครับค่าบริการก็ตกท่านละสามสิบบาทนะครับและถ้านักท่องเที่ยวท่านใดนะครับที่มาแบบกรุ๊ปแบบกลุ่มแบบครอบครัวนะครับก็สามารถเช่ารถไฟฟ้าหรือว่ารถกอล์ฟได้นะครับน่าจะประมาณสัก
ไหนดูดีขึ้นเท่าไหร่หนูดีน่ะ เขาให้ อืม
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อชั่วโมงนะครับตอนนี้ก็จะพาท่านผู้ชมไปชมสัตว์นะครับในสวนสัตว์ว่ามีสัตว์อะไรกันบ้างไปชมกันเลยครับและสัตว์ชนิดแรกที่เราจะพาท่านผู้ชมไปชมนะครับก็คือเต่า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 สวนสัตว์ได้จัดดีมากเลยครับก็คือแบ่งประเภทของเต่าหรือว่าสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยเป็นแต่ละชนิดชนิดเยอะมากนะครับ
ใหญ่มาก พูดนะอายุอายุน่าจะเยอะ ไม่ไม่ยอมเสียงเลยเนาะ
ถ้าใครอยากชมหลายๆชนิดนะครับมาชมที่สวนสัตว์กันเองนะครับ
ไอ้นั่นน่ะ เต่าจมูกหนูห่วย เป็นไงบ้างอ๋อนี่ไง นี่ครับ
และที่ประทับใจอีกที่หนึ่งก็คือเป็นการให้อาหารสัตว์นะครับซึ่ง
ครับ มาเร็วมาเร็วเร็วเร็ว
ทางสวนสัตว์ได้จัดจุดนะครับเพราะว่าสัตว์แต่ละสัตว์
มาแล้วไม่นี่
มีนิสัยที่ไม่เหมือนกันนะครับก็จะเป็นสัตว์ที่ไม่ดุร้ายนะครับเป็นมิตรต่อ
ม้าลาย ม้าลาย
มนุษย์มาดูน้องตัวอะไรไม่รู้นะครับมีตัวเหมือนช้างนะครับ
โอ้ตัวกินมดตัวกินมด ตัวกินมดประสัน
แล้วก็มีจมูกยาวมากมีลิ้นยาวๆนะครับเขาเรียกว่าตัวกินมดครับ
กินแบบใส
สัตว์ชนิดต่อไปก็จะเป็นสัตว์ปีกนะครับหรือว่า
สีคนละสีนะครับตัวนี้
นกฟลามิงโก้นะครับน้องยาวมากนะครับมีตัวสีส้มนะครับต่อมาก็จะเป็นนกฟลามิงโก้ใหญ่นะครับส่วนตัวสีส้มเมื่อกี้นะเป็นฟลามิงโก้คิเบียนะครับน่าจะอยู่ประเทศคิเบีย
ไอ้สีสวยตัวนี้ นกฟลามิงโก้ ฟลามิงโก้ใหญ่ครับดู มันนอนเนี่ย
ส่วนตัวนี้นะครับเป็นสีขาวก็น่าจะเกิดจากภูมิประเทศนะครับที่แตกต่างกันนะครับส่วนลักษณะสีก็จะได้แตกต่างกันตามที่อยู่อาศัยของมันด้วยนะครับต่อไปครับก็จะมาพาท่านผู้ชมไปดูวัววัววาตูซี่นะครับคล้ายๆกับวัวกระทิงนะครับส่วนข้อมูลอะไรต้องท่านผู้ชมต้องไปหาเองนะครับผมก็พูดได้แค่นี้นะครับนี่ลักษณะนะครับเหมือนวัวกระทิงนะครับเขาเขาสวยงามนะครับตัวใหญ่มากนะครับ
ของแท้วะ นก คล้ายๆนกปากห่าง เป็นตระกูลของกระทิงนะครับ
และต่อมานะครับจะพาท่านผู้ชมไปดูอาณาจักรของลิงนะครับไม่ว่าจะมีลิงกี่ชนิดนะครับก็จะจัดให้ท่านผู้ชมได้ชมอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ
โอ้โยพยายธนา มา สงสัยครับเสียงอะไร ชะนีเชียมัง ชะนีเชียมังนะครับตัวนี้ เป็นยังไงวะ ดูตัวมันร้องเสียงอย่างดัง อยู่ไหนวะ อู้ ทำเหมือนคนเลย ต่อไปนะครับจระเข้น้ำจืด ได้แน่นอน
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซนของสัตว์อสรพิษแล้วก็สัตว์มีพิษนะครับ ก็จะเป็นพวกงูนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกงู มีงูเห่างูเหลือมงูหลามงูเขียวหางไหมนะครับ มีทุกชนิดนะครับ ให้กับเด็กๆดูส่วนข้อนะครับ ควรระวังก็คือห้ามให้นะครับ เด็กๆ หรือว่าท่านผู้ชมในว่านักท่องเที่ยวท่านใดนะครับ ห้ามไปเคาะกระจกนะครับ เดี๋ยวนะครับ สัตว์ก็จะตื่นตระหนกตกใจนะครับ
ตัวเป็นๆนะครับเนี่ยครับ ได้ยินเสียง
มาดูนะครับสิงโตนะครับเจ้าป่า
เป็นการ ให้อาหารนะครับสิงโต
Lion Lion เป็นเจ้าป่าเลยครับดู
นะครับ เป็นลอกครับไปแล้วซีซ่า
ตัวใหญ่มากครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาจุดสี่ศูนย์นะครับ ก็ประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะครับบ่ายโมงสี่สิบก็จะเป็นการให้อาหารของน้องซีซ่านะครับ หรือว่าสิงโตนั่นเองนะครับ เราก็สามารถเข้ามาชมการให้อาหารได้ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นการให้อาหารของเสือดาวนะครับ ก็ประมาณ สิบสี่นาฬิกาเอ้ยไม่ใช่สิบสี่เออประมาณ
เทียบไม่ได้
สิบสี่นาฬิกานะครับ ก็ถ้ามาชมได้ ตอนนี้ก็เป็นช้างนะครับ ช้างแอฟริกานะครับ ก็ทำถึงมากครับ ฉากเชิก แล้วก็รูปสีนะครับ น่าชม จริงๆแล้วมองไปไม่ไม่เหมือนตัวจริงนะครับ แต่พอไปใกล้เนี่ยโอ้โห ชัดเจนนะครับ ตัวจริงช้างนะครับ ไม่เคยเห็นเหมือนกันครับ เกิดมาอายุ ยี่สิบเก้า ปีก็ไม่เคยเห็นช้างเลย เมื่อเราเที่ยวเสร็จก็จะมีสวนน้ำนะครับ ถ้าเป็นวันหยุดนะครับ เหมาะกับการมาเที่ยวแบบครอบครัวแบบ ถ้าใครมีลูกมีหลานนะครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็พาครอบครัวหรือว่าพาลูกพาหลานนะครับ มาเที่ยวมาเล่นน้ำได้นะและท้ายสุดในสวนสัตว์แห่งนี้ก็ยังมีการบริการนะครับ ศูนย์อาหารนะครับ ให้บริการต้อนรับลูกค้าด้วยนะครับ
ด้านในสวนสัตว์ก็จะมี
ก็ค่าบริการหรือว่าค่าอาหารไม่แพงนะครับ
จบครับตรงนี้
สามารถซื้อได้ทั่วไปแล้วนะครับสำหรับทริปสวนสัตว์โคราชของเราก็ถือว่าเป็นพิกัดนะครับ
จบที่นี่ที่เดียว
สถานที่ท่องเที่ยวอันดับหนึ่งนะครับ ของจังหวัดโคราชอีกที่หนึ่งนะครับ ที่น่าเที่ยวนะครับ ถ้าให้ห้าดาวผมให้เลยนะครับห้าเต็มห้านะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่อง NATTAPONG Channel นะครับติดตามพวกเราด้วยนะครับ ว่าพวกเราจะไปเที่ยวไหนต่อจะไปรีวิวที่ไหนต่อนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ